เชื่อว่าหลายคนค่ะคงไม่มีใครค่ะไม่รู้จักกันอย่างแน่นอนสำหรับทางด้านคุณหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์พระเอกระดับตำนานของประเทศไทย ที่ต้องบอกว่าคุณหนุ่ม ศรรามค่ะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมันนานมากๆ ด้วยภาพลักษณ์ของเขาก็คือหล่อคมสุขุมจริงใจและฝีมือการแสดงที่ยืนระยะมาได้ทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะรับบทพระเอกบทลูกผู้ชายหัวใจนักสู้บทอะไรดราม่าหนักๆค่ะเขาก็ทำได้แบบเข้าถึงตัวละครจนกลายเป็นขวัญใจของแฟนละครมาหลายต่อหลายรุ่น และคุณหนุ่ม ศรรามก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของทางด้านคุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์นักแสดงอาวุโสผู้กำกับอาวุโสผู้ล่วงลับ และคุณแม่มายุรีเทพพิทักษ์ซึ่งเป็นทั้งแรงบันดาลใจและหลักยึดสำคัญในชีวิตครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าใช้ชีวิตหรูหราไม่ได้สอนลูกให้อู้ฟู่หรูหราค่ะแม้ว่าคุณพ่อเองก็จะเป็นดาราที่โด่งดังในอดีต แต่คุณพ่อชุมพรเนี่ยก็สอนให้ลูกชายค่ะคุณหนุ่ม ศรรามเติบโตมาอย่างเรียบง่ายกตัญญูมีน้ำใจใช้ชีวิตติดดินไม่ถือตัว และแม้ในวันที่คุณหนุ่ม ศรรามค่ะขึ้นมาเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะเขาเองก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเข้าถึงตัวได้ง่ายสัมผัสได้ง่ายก็คือกินข้าวกับพื้นกินข้าวตามข้างทาง หรือว่าไปนั่งกินกับทีมงานในกองถ่าย ไม่ได้ถือตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นดาราที่โด่งดังเลย ไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นพระเอกแถวหน้าใด ๆ ก็ด้วยอันนี้ค่ะมันก็เลยทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยรักในตัวของคุณหนุ่ม ศรราม รักในครอบครัวเทพพิทักษ์และด้วยนิสัยที่ติดดินของคุณหนุ่ม ศรรามแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้แฟนๆหลายๆคนก็อย่างที่บอกค่ะ ก็จะเห็นภาพของคุณหนุ่ม ศรรามเนี่ยในมุมแบบคนทั่วๆไปเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปเลย ไปนั่งกินข้าวร้านข้างทาง พูดคุยกับแม่ค้าพ่อค้า หรือไปทำบุญในตอนเช้าไปใส่บาตรใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับครอบครัว ซึ่งเจ้าตัวเองค่ะก็มักจะออกมาโพสต์คลิปถ่ายค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีลูกสาวหนึ่งคนนั่นก็คือน้องวิจิ แล้วคุณหนุ่ม ศรรามเองเนี่ยก็สอนให้ลูกสาวค่ะน้องวิจิใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเหมือนกับตนเอง พาลูกสาวค่ะไปใส่บาตรทุกวันตอนเช้าเลย หรือพาลูกสาวเนี่ยไปกินอาหารง่ายๆ ร้านข้างทางก็คือไม่ได้เลี้ยงแบบหวือหวาเวอร์วังเหมือนกับดาราบางคน และก็ต้องบอกว่าด้วยภาพลักษณ์ที่ดูแบบว่าเรียบง่ายติดดิน แต่ก็ต้องบอกว่าระยะหลังมานี้ค่ะ ชื่อของคุณหนุ่ม ศรรามเองเนี่ยถูกพูดถึงค่อนข้างเยอะค่ะ หลังจากหลายๆคนเนี่ยเริ่มสังเกตว่ารูปร่างแล้วก็สุขภาพของคุณหนุ่ม ศรรามเนี่ยดูเปลี่ยนไปดูน้ำหนักเพิ่มขึ้นใบหน้าดูบวมกว่าเก่า จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ค่ะ บางคนเนี่ยถึงกับตั้งคำถามค่ะว่าทำไมคุณหนุ่ม ศรรามเนี่ยที่เคยเป็นพระเอกระดับแถวหน้าของประเทศไทยถึงปล่อยตัวได้ขนาดนี้ทำไมไม่ดูแลตัวเองเลย บางกระแสเนี่ยลุกลามไปถึงเรื่องสุขภาพที่ดูน่าเป็นห่วงว่าป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า ล่าสุดค่ะคุณหนุ่ม ศรรามค่ะได้ตัดสินใจออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มเพื่อเล่าความจริงทั้งหมดค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวปัญหาสุขภาพต่างๆนานาทั้งเรื่องน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นด้วยโดยคุณหนุ่ม ศรรามเนี่ยก็มีการอธิบายในรายการค่ะเขาเนี่ยบอกว่าจุดเริ่มต้นของการที่น้ำหนักขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากการใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อหรือไม่ดูแลตัวเองกินนู่นกินนี่ไปไม่ยั้งปากแต่เกิดจากบทบาทที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาในวันนี้นั่นก็คือบทบาทของการเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวโดยเฉพาะในช่วงที่ลูกสาวค่ะกำลังเรียนอยู่ระดับอนุบาล 3 และก็กำลังจะขึ้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณหนุ่ม ศรรามเนี่ยบอกว่าอยู่กับลูกทุกวันซึ่งหน้าที่หลักของเขาในตอนนี้ค่ะก็คือไม่ใช่พระเอกไม่ใช่ดาราแต่คือการเป็นคุณพ่อที่อยู่ข้างๆลูกสาวในทุกช่วงเวลาของชีวิตซึ่งคุณหนุ่ม ศรรามเองก็ยอมรับค่ะบอกว่าเวลาที่ลูกกินข้าวเหลือเนี่ยบางทีตัวเราเองก็เสียดายค่ะก็เลยมีมากินต่อแทนที่จะทิ้งเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอีกทั้งเวลาลูกอยากกินไอติมหรือของหวานเนี่ยตัวเขาเองก็จะกินเป็นเพื่อนลูกเสมอซึ่งเขาบอกว่าพอทำไปทำมาไปกินเป็นเพื่อนลูกไปกินของเหลือจากลูกเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแบบไม่รู้ตัวซึ่งพอออกสื่อเขาก็ยอมรับเพราะว่ามันก็ลดไม่ทันจริงๆไม่ได้มีเวลาดูแลรูปร่างเหมือนเมื่อก่อนด้วยเพราะว่าโฟกัสหลักในชีวิตตอนนี้ก็คือการดูแลลูกสาวน้องวีจิให้ดีที่สุดซึ่งนอกจากเรื่องน้ำหนักแล้วค่ะอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างหนักนั่นก็คือเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะกระแสข่าวค่ะว่าคุณหนุ่ม ศรรามเนี่ยหากใครติดตามข่าวก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเคยเจอกับกระแสข่าวว่าป่วยเป็นโรคไตรุนแรงซึ่งคุณหนุ่ม ศรรามก็ยืนยันค่ะบอกว่าเป็นโรคไตจริงและเคยมีช่วงหนึ่งค่ะที่อาการเนี่ยหนักถึงขั้นเกือบไตวายเฉียบพลันโดยคุณหนุ่ม ศรรามเองเขาก็เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาค่ะไปเตะฟุตบอลแล้วร่างกายเนี่ยพอเหงื่อมันออกมากๆพอมันเสียเหงื่อมากค่ะก็ทำให้ไตทำงานผิดปกติอย่างเฉียบพลันแพทย์เองก็รีบให้การรักษาอย่างเร่งด่วนซึ่งต้องมีการกู้ไตโดยด่วนแล้วก็ใส่น้ำเกลือค่ะข้างละ2สายรวมเป็น4สายเพื่อให้ไตเนี่ยได้ขับออกมาได้ขับแบบว่าของเสียออกมาและการเปิดใจในครั้งนี้ค่ะของคุณหนุ่ม ศรรามเองก็ต้องบอกว่าทำให้หลายๆคนก็ตกใจค่ะเพราะว่าไม่เคยรับรู้ถึงปัญหาสุขภาพของเขามาก่อนและการที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นการเคลียร์ชัดแล้วค่ะว่าทำไมเขาถึงดูอ้วนขึ้นทำไมเขาถึงดูปล่อยตัวหรืออะไรแบบนั้นก็คือเขาก็มีสาเหตุนั่นก็คือเขาต้องทำหน้าที่พ่อแล้วก็ต้องโฟกัสหลักในชีวิตก็คือลูกสาว โดยการออกมาเปิดใจในครั้งนี้ค่ะของคุณหนุ่ม ศรรามเองก็ทำให้หลายคนค่ะได้เห็นภาพชีวิตจริงว่าภายใต้ภาพพระเอกในจอยังมีอีกหนึ่งบทบาทที่ต้องรับผิดชอบนั่นก็คือบทบาทของความเป็นพ่อที่คุณหนุ่ม ศรรามค่ะตอนนี้ให้ความสำคัญกับการเป็นพ่อเนี่ยมากกว่าสิ่งอื่นใดและมีเรื่องราวของสุขภาพที่ต้องดูแลอย่างระมัดระวังไม่ต่างจากคนทั่วไปและสุดท้ายแล้วค่ะเรื่องราวของคุณหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ในวันนี้เนี่ยอาจไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างหรือเรื่องของสุขภาพเท่านั้นแต่เป็นบทสะท้อนของผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่เลือกทุ่มเทหัวใจทั้งหมดให้กับครอบครัวให้กับลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิค่ะและนี่ก็อาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้แฟนๆจำนวนไม่น้อยค่ะยังคงรักและก็เคารพเขาในฐานะศรรามและไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทคุณพ่อหรือบทบาทพระเอกบทบาทของดาราก็ตามค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์